นี้นะครับพบกับผมนะครับ NUT Channel วันนี้ผมก็จะมาทำประตูกลที่ทำจากทรายกันนะครับ เนี่ยครับ อุปกรณ์ก็มี อย่างแรกครับป้าย ทางที่สองคือ ทรายนะครับ ทรายอยู่ไหน เนี่ย แค่นี้นะครับก็สามารถทำได้แล้ว อันดับแรกนะครับถ้าเกิดว่าอยากทำให้มันเป็นการทุบบล็อก เดี๋ยวต้องใช้ดินเนี่ยนะครับ ก็ใส่ดินไว้ตรงนี้แล้วก็ต่อป้ายนะครับ ต่อป้ายส่วนใหญ่ในการทำกลไกนะครับจะต้องใช้ป้าย ทั้งนั้นนะครับ ต่อป้ายขึ้นมาเรื่อยๆนะครับต่อจนกว่าจะถึง หลังคา โอเคครับเมื่อถึงแล้วเราก็ต่อมาอย่างนี้ จะได้สภาพนี้นะ นี่ ก็เราก็ต้องต่อมาเรื่อยๆอีกนะครับ ต่อมาเรื่อยๆจนสิ้นสุด นะครับแล้วก็ได้แล้วแล้วก็กดตรงนี้ มันจะได้อย่างนี้นะครับ ก็ต่ออีกครั้งหนึ่งพอ โอเคครับหรือไม่ถ้าใครอยากให้มันมาตรงนี้เยอะๆก็ต่อเพิ่มได้นะครับแต่ของผมผมเอาแค่นี้พอนะครับ หลังนั้นเราก็ต้อง อ๋อตรงนี้มันไม่ได้นะ ผมลืมไป โอเคครับเราก็ต้องทำตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็อันนี้ โอเคครับเสร็จแล้ว นี่นะ แล้วถ้าเกิดว่าเวลาเรา วิ่งหรือปิดประตูบ้านไม่ทันเราก็สามารถวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปกดตรงนี้ครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นวิธีที่เร็วกว่านิดนึงหรือช้ากว่า แต่อย่างน้อยมันก็เป็นวิธีที่ทันสมัยและ ยากพอน่าดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับสังเกตไว้ดีนะครับถ้าเกิดผมทุบตรงนี้นะครับ แล้วผมทุบ โอเคครับฝึกเห็นแล้วครับมันจะมันหล่นปิดหน้าบ้านเลย ผมวางไว้2อันมันก็หล่นไว้2แถบนะครับ อันนี้สำหรับบ้านอย่างนี้นะหรือไม่ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันแบบเวลาเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วซอมบี้มันวิ่งตามมาใช่ไหมครับ คุณก็ทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยมันยาวประมาณ2บล็อกใช่ไหมครับ คุณก็ใส่ไป2บล็อก นี่ครับเสร็จแล้ว มันมา2บล็อกคุณใส่ไป2บล็อกถ้าเกิดว่า มันมีซอมบี้วิ่งตามมาแล้วคุณกำลังวิ่งเข้าบ้านนะครับกลัวปิดประตูไม่ทันถ้าประตูบ้านใหญ่กว่านี้ครับคุณก็วิ่งเข้าไปแล้วคุณรีบทุบปานนะครับแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปครับ จะเห็นได้ว่าประตูแล้วทรายมันจะเลื่อนลงมาปิดเองนะครับ นี่ครับ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ กดถูกใจและกด Subscribe เพื่อติดตามด้วยครับขอบคุณครับ